เราจะขึ้นไปบนโน้นค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ ถึงอากาศไม่เป็นใจเราก็เที่ยวนะคะพี่น้องค่ะ ได้มาแล้ว เที่ยวเลยค่ะ
Besser reinstecken.
มาพี่น้อง มาที่นี่ สิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวประเทศนี้นะ บอกเลย มันไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ ไม่ง่ายเราก็ไป ยิ่งสูงยิ่งสวย ยิ่งสูงยิ่งเปิดโลกกว้างนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ มาครับ มาไปนำกัน ใบอันนี้ข่อยนึกว่ามันต้นอันนั้น ต้นอิหยังก็เขาฮ้อง ต้นกระเดาฝรั่งไหมพี่น้อง ต้นกระเดาซาอุไหม ผักกระเดาซาอุไหม คือเนาะ โอ้ คือสูงแท้ละ อีพ่ออีแม่ข่อย ข่อยสิไปได้ยังเดี๋ยวประเทศนี้ โอ้โห ได้ประเทศนี้ โอ้โห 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 มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ สำหรับ คนแก่ๆอย่างเรา ที่จะปีนภูเขา ไต่ กับโขดหิน มันไม่ง่ายเลยนะครับ แต่เราก็ต้องการวิวสวยๆนะครับเนาะ โอ้ อย่าฟ้าวเด้อ แบตเบิดเด้อ แบตเตอรี่ผู้ข้า ลืมชาร์จแบตเตอรี่ไหมพี่น้อง เช้านี่ โอ้ เพื่อวิวสวยๆครับ เราต้องไปครับ เราต้องเดินไปครับ ค่ะพี่น้อง ไปนำกันค่ะ โอ้กอด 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 กอด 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 ว้าว คือดอกสโนว์บ้านเฮาแท้ล่ะ เมื่อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว โอ้ vorsichtig ที่รัก เฮ้ย ไปไปไปพี่น้อง ข่อยได้สิตกอัน ตกขอบเหวนี่ ข่อยมัวแต่ถ่ายวิดีโออะไรก็ได้ เขาได้สิสมน้ำหน้าจ้ะ นั่นพี่น้องเห็นบ่ข้างๆเนี่ย เป็นเหวเด้นี่ก็ เป็นเหวเป็นทะเล โอ้ย Ja, ja. Ja, ganz gefährlich. ไปยังบอกให้ระวัง ตกลงไปนี่ก็บ่รอดเลยล่ะค่ะ สูงปานนี้ โอ้ โอ้ย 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 ทางไง เป็นตาย้านแท้ Du auch vorsichtig นะที่รัก Du auch vorsichtig. อุ๊ย โอ๊ย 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 มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศเนาะสุด โอ้
Der falsche Weg, oder?
Nein. ไปต่อบ่ได้ต้องกลับพี่น้องเลย โอ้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 ขึ้นมาสนีก็เมื่อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยยิ่งคือเขาว่าเนาะค่ะเนาะยิ่งสูงยิ่งสวย ยิ่งเห็นโลกกว้าง โอเคที่รักไว้จ้ะ ใส่ในบาร์บีคิวในจานอาหารนะคะ พี่น้องต้นอันนี้นะมันมีหลายชนิดพี่น้องดอกไม้สีนี่สีชมพูก็มี ระวังเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าอย่าอันนั้นเด้อเจ้าอย่าสบายเลยเด้อมันสูงอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งข้างล่าง โอ้เสียดายมื้อนี้พี่น้องเสียดายเสียดายอย่างที่เสียดายอันเมฆหลายท้องฟ้าบ่เปิดให้เบิ่งข้างล่างพี่น้อง สุดยอดของความลึก จอดได้วิดีโอทุกจุด ทางขึ้นไปนะพี่น้อง ดอกหยังเขาฮ้องดอกลาเวนเดอร์เนาะค่ะเนาะ แต่บ่รู้ว่ามันคือหรือบ่คือค่ะ แต่มันคือ
Vorsichtig.
มากับพี่น้องค่ะ มาเที่ยวนำกัน นี่แหละเนาะพี่น้องที่เขาจะว่า ยิ่งสูงยิ่งสวย ยิ่งเห็นโลกกว้าง แต่ก็จะแลกกับความเหนื่อยความลำบากของเฮา บ่สบายคือนอนอยู่ที่นอนเนาะค่ะเนาะ ไปๆ แลกแบบนี้ก็ยอมค่ะ วิวสวยๆ แบบนี้ ไป เดินไปนำกันต่อค่ะพี่น้อง นี่ละทางขึ้น แล้วก็จะขึ้นต่อไปอีก ยังบ่ได้สุดค่ะ ไป ไปนำกันพี่น้อง โอ้ย หม่องนี้แฮงสูงพี่น้อง ตรงนี้แฮงสูงมาที่นี่ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอพักก่อนเถอะ ขอพักก่อนค่ะ ขอพักก่อน มันเมื่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พุ่นนะ ทางขึ้นมา ยังบ่สุดพี่น้อง สิไปต่อ หนทางโรยด้วยหินค่ะ <laughs> หนทางบ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบค่ะ หนทางโรยด้วยหิน โอ้ย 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 นี่แหละค่ะพี่น้อง ทางขึ้นเมื่อกี้นี่ นี่ก็สิลงแล้วค่ะที่นี่นะ <laughs> แต่ตอนนี้มื้อนี้เฮาก็จบภารกิจแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิเดินทางกลับแคมปิ้งค่ะ อาจจะเลาะไปทางอื่นต่ออีกจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ทางลงก็บ่ได้สวยหรูค่ะ มีอุปสรรคคือตอนขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ สิไปทางใดก็ติดตามรับชมไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวนาย อย่าฟ้าวหนีจากกันไปทางใดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝากช่อง New Life พาทัวร์ channel กับพี่น้องป้องปายเฮา สำหรับคลิปเนี่ยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ